ครับผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมแล้วนะครับผมนะจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับเป็นขาไมค์ตั้งโต๊ะนะครับผมนะแบบสั้นนะครับผมนะเป็นขาไมค์แบบประกอบได้นะครับผมนะเก็บได้นะครับ อันนี้คือแบบเวลาเราเก็บนะครับ จะเป็นแบบนี้นะเวลาเราประกอบออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ก็สามารถใส่ได้ทั้งหัวไม้ใหญ่หัวไม้เล็กนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ ผมนะทำจากพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่กางง่ายนะครับผมนะ นี่ผมกางให้ดูเลยนะครับ ก็มีมือเดียวนะครับ ผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่กางออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถปรับความสูงได้ตรงนี้นะครับ ผมนะ นี่ก็จะเป็นเกลียวนะครับ ผมเราคลายนะครับ แล้วก็เราดันก้านขึ้นนะครับ ผมนะนี่ ปรับสูงต่ำได้เลยนะครับจะเอาชอบความสูงขนาดไหนเราปรับได้เลยนะครับ นี่ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นะก็จะตัวนี้นะครับ ผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 190 บาทเท่านั้นนะครับ ผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะครับ ผมนะใช้ได้ทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กใช้ได้หมดเลยนะครับโอเคนะครับ ผมนะก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ